สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้านโอชิ บุฟเฟ่นะคะ
เออเชิญ
ค่ะที่นี่นะคะมีบุฟเฟ่ อาหารทะเลนะคะ มีกุ้งแม่น้ำกุ้งลายเสือนะคะ แล้วก็หอยนิวซีแลนด์หอยเชลล์นะคะปลาหมึกสดปลาแซลมอนปูม้านะคะ มีโคขุนด้วยนะ เดี๋ยวดูเมนูที่จะมานะคะ มาแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มา
เป็นน้ำนะคะ
เดี๋ยวก็กินได้ละเดี๋ยวโป๊แป๊ะข้างหลังเดี๋ยวโป๊แป๊ะกำลังมา
ค่ะเมนูหมูหมักงานะคะ ผักสดนะคะ แล้วก็สไลด์สันคอ
แต่เอา ใส่ใส่ไม่ต้องเยอะ ใส่กึ่งแก้วพอ
หมูสามชั้นด้วยนะคะ ตอนนี้เริ่มมาแล้วนะคะ เมนูกุ้งกับ ปลาหมึกมาแล้วค่ะ
ปู นั่นไปแล้วนะ
ในหม้อก็มีละ อ่าทุกอย่างร้อน Rachain ต้องพับก่อนนะ มาแล้ว ว้าว มีปูมาด้วย
นมนม
เต้าหู้ไข่มาแล้วของเด็กๆ
ปลา ระวัง
อ่า มีเมนูแนะนำนะคะยำหอยนางรมกับ อันนี้อะไร
กุ้งแช่น้ำกุ้งกุ้ง
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ปูตัวโตๆเลยนะคะ นี่ ตัวนี้สุกละ เริ่มสุกกันแล้วนะคะ มีทั้งน้องปูน้องกุ้งค่ะ ว้าว มีไส้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีขนมจีบให้เด็กๆด้วยค่ะ ว้าว มาแล้วนะคะ อิ่มกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย